สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดนำอีกสูตรหนึ่งมาฝากนะคะ เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นปักสิบล่างนะคะ เมื่อกี้แอดลงไปเป็นปักสิบบนนะคะ อันนี้เป็นปักสิบล่างนะคะ เป็นหวยของวันนี้เลยนะคะ คือวันที่สอง อ่าเดือนเจ็ดนะคะ กรกฎาคมหกห้านะคะ ก็คือเป็นสูตรของวันนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือผลวันนี้นะคะ มาจากห้องรวยนะคะ นี่ตั้งแต่รอบที่สิบแปดถึงรอบที่สามสิบสี่นะคะ แอดจะอันนี้แอดเล่นมาแล้วนะคะ รอบถัดมานะคะ แอดเล่นมาแล้วนะคะ ตอนนี้แอดก็ยังเล่นอยู่กำลังหาสูตรอยู่นะคะ นี่นะคะ แอดเล่นห้าบาทนะคะ ห้าบาททุนจะอยู่สามร้อยบาทต่อรอบนะคะ กำไรจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อรอบถ้าถ้าถูกนะคะ เพราะว่าถ้าถูกรอบหนึ่งมันจะได้สี่ร้อยห้าสิบ กำไรเราจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้าใครชอบก็นำไปเล่นตามได้ แต่ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูดูกันไว้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นนะคะ ค่ะ อันนี้สูตรของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนเลยนะคะ ก็คือ หน่วย บนนะคะ หน่วยบนบวก สิบ ล่างนะคะ หน่วยบนบวกสิบล่างบวกหนึ่งคงที่นะคะ สักครู่นะคะ หน่วยบนบวกสิบล่างบวกหนึ่งคงที่แบบนี้นะคะ นี่ ก็บวกหนึ่งแบบนี้นะคะ เราใช้ปักหกตัวนะคะ ปักหกตัว เราก็จะมาหาหกตัวนะคะ เพื่อจะนำไป ปักนะคะ นี่ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ รอบที่สิบแปดนะคะ เรานำศูนย์มาตั้งนะคะ บวกด้วยหนึ่งแบบนี้นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ หนึ่ง บวกกับเลขคงที่คือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแบบนี้นะคะ ได้สองแบบนี้เรานำสองตั้งแบบนี้นะคะ ก็นับเพิ่มนะคะ นับเพิ่มค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ ให้ได้หกตัวนะคะ เพื่อจะหา ตัวเลขแล้วนำไปปักในรอบถัดไปนะคะ คือหาหกตัวนะคะ เราได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ เรามาดูรอบที่สิบเก้าผลออก สาม เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ นะคะ ที่เราตามหาก็คือล่างนะคะ ปักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดนะคะ เรามีเจ็ดไหมคะ เจ็ดเข้าก็เข้าไปนะคะ รอบนี้แอดจะบวกที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพราะแอดเล่นรอบละห้าบาทนะคะ แต่ถ้าใครเล่นรอบละหนึ่งบาทจะบวกที่สามสิบบาทต่อรอบนะคะ ก็แล้วแต่ทุน เลยนะคะว่าทุกคนจะเล่นรอบละเท่าไหร่นะคะอ่ะรอบถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะใช้สามบวกกับเจ็ดนะคะบวกหนึ่งคงที่แบบนี้นะคะสามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเอ็ดอย่างนี้นะคะเราจะใช้เลขด้านหลังคือเลขหนึ่งนะคะมานับเพิ่มคือสอง สาม สี่ ห้า หกเราได้หกตัวแบบนี้แล้วก็นำไปปักในรอบที่ยี่สิบนะคะผลออกในรอบที่ยี่สิบคือหก สอง เจ็ด ศูนย์ สองแบบนี้นะคะศูนย์เรามีไหมคะอ่าไม่มีรอบนี้เราหลุดไปนะคะสามร้อยแอดจะตั้งทุนอ่าอ่าทุนแอดแอดจะตั้งไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะที่แอดจะเล่นวันนี้แอดตั้งไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะอืมแอดก็บวกไปหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นหกร้อยห้าสิบเสียสามร้อยก็จะเหลือสามร้อยห้าสิบอยู่นะคะตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่ายังมีทุนอีกสามร้อยบาทเพื่อจะนำไปแทงรอบถัดไปนะคะอ่ะรอบที่ยี่สิบนะคะเอามาหาค่ะเจ็ดบวกศูนย์บวกหนึ่งคงที่เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนำแปดมาตั้งนับเพิ่มค่ะเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะรอบที่ยี่สิบเอ็ดผลออกหนึ่ง แปด แปด เก้า สามนะคะนี่เก้า เก้าเรามีนะคะนี่แล้วก็บวกไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบนี้นะคะแล้วก็จะอัพเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะจากสามร้อยห้าสิบเมื่อกี้เป็นอ่าสามร้อยห้าสิบใช่ไหมสี่ร้อยเป็นห้าร้อยเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ยังไม่ขาดทุนนะคะเพราะว่าได้สามร้อยเสียสามร้อยรอบต่อไปค่ะเริ่มเลยค่ะอ่ะรอบที่ยี่สิบเอ็ดก็นำมาหานะคะแปดบวกเก้านะคะบวกหนึ่งอย่างนี้เก้าอ่าแปดบวกเก้าเท่าไหร่คะสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดนะคะใช้เลขหลังคือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนับเพิ่มหกตัวนะคะรอบที่ยี่สิบสองผลออกสาม สี่ สาม เก้า แปดนะคะเก้านะคะเรามีเก้าไหมคะมีนะคะก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเคยค่ะอ่ะไปต่อค่ะสามบวกเก้าเดี๋ยวนานนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแอดจะรีบลงคลิปนะคะตอนนี้แอดเล่นปุ๊บแอดจะลงคลิปในวันนี้เลยนะคะเดี๋ยวแอดไปตัดแป๊บหนึ่งแล้วแอดจะรีบลงให้เลยนะคะสูตรวันนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังเดินดีเลยนะคะอ่ะเก้าบวกสามเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะคะสิบสามใช้สามตั้งสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้นะคะหกตัวอ่ารอบที่ยี่สิบสามผลออกสาม หก หนึ่ง สี่ สองนะคะคือเลขสี่นะคะนี่บวกไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะรอบที่ยี่สิบสามหารอบที่ยี่สิบสี่คือหนึ่งบวกสี่ บวกหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะ ใช้หกตั้งหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะคะ รอบที่ยี่สิบสี่ผลออก แปด แปด หก หนึ่ง สาม หนึ่ง นะคะ เรามีหนึ่งไหมคะ หนึ่งมีค่ะ หนึ่งเข้านะคะ ก็บวกไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบนี้นะคะ รอบที่ยี่สิบสี่ อ่านำมาหาค่ะ หกบวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งคงที่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ใช้แปดตั้งนับเพิ่มค่ะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ได้หกตัวปุ๊บนำไป อ่านำไปแทงรอบถัดไปนะคะ คือรอบที่ยี่สิบห้าผลออก ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง นะคะ แปด ที่เราต้องการมีไหมคะ แปด เข้าค่ะ บวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดินดีมากนะคะ สูตรนี้ อ่ะ รอบที่ยี่สิบห้าก็นำมาหาเหมือนเดิมค่ะ แปด อ่ะ สามบวกแปด บวกหนึ่งคงที่ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสอง แบบนี้นะคะ เป็นสิบสอง ใช้สองมาตั้งก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ รอบที่ยี่สิบหกผลออก เจ็ด แปด เจ็ด สาม สอง นะคะ ที่เราต้องการคือเลข สาม สาม เข้าไหมคะ เข้าค่ะ บวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบนี้เลยนะคะ รอบถัดไปไม่รอช้าค่ะ เราทำต่อเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะ ทุกคนจะได้นำสูตรไปเทสดูนะคะ อ่ะ บวกหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด แบบนี้นะคะ นับเพิ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นำไปแทงปุ๊บ รอบที่ยี่สิบเจ็ด ผลออก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก นะคะ หนึ่ง มีไหมคะ หนึ่ง มีนะคะ เราบวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รอบที่ยี่สิบเจ็ด นำมาหาเช่นเคยค่ะ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ เราก็มาบวกหนึ่งคงที่ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสองนะคะ เราได้สองปุ๊บนำมาตั้งนับเพิ่มอีกห้าตัวค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้เลยนะคะ ก็นำไปแทง รอบที่ยี่สิบแปด ผลออก หนึ่ง แปด สอง สอง เจ็ด ที่เราต้องการคือเลข สอง สอง ก็เข้าอีกนะคะ ก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่ะ หาต่อค่ะ สองบวกสอง ได้ สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ ห้า ห้า มาตั้ง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แบบนี้นะคะ รอบที่ยี่สิบเก้า ผลออก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด นะคะ อ่ะ นี่ เจ็ด ตรงนี้นะคะ ก็บวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่ะ รอบถัดไปค่ะ ห้าบวกเจ็ด เป็น สิบสอง บวกหนึ่งคงที่เป็น สิบสาม นะคะ ได้ สิบสาม เอาสามมาตั้งค่ะ นับเพิ่ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้นะคะ รอบที่สามสิบ นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ รอบที่สามสิบ นะคะ ผลออก ห้า เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะ แปด นะคะ นี่ แปด ตรงนี้ก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่ะ รอบที่สามสิบ ค่ะ หาเหมือนเดิมค่ะ เจ็ด บวกแปด เท่ากับ สิบห้า บวกหนึ่ง เท่ากับ สิบหก เนาะ อ่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแบบนี้นะคะได้หกตัวนำมาแทงรอบที่สามสิบเอ็ดค่ะรอบที่สามสิบเอ็ดผลออกสี่หนึ่งศูนย์หกแปดค่ะหกนะคะที่เราต้องการนี่ค่ะเข้าก็บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเดินดีไหมคะทุกคน หลุดแค่หนึ่งรอบนอกนั้นยังไม่หลุดสักรอบนะคะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ อ่ะ รอบถัดไปค่ะหนึ่งอ่ะศูนย์ ศูนย์นะคะศูนย์บวกหกนะคะบวกหนึ่งคงที่ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเอาเจ็ดมาตั้งเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองนะคะใช้หกตัวนะคะอ่ารอบที่สามสิบสองผลออกหกหกหนึ่งสองสามนะคะนี่สองนะคะ สองเราเข้านะคะบวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบนี้นะคะรอบที่สามสิบสามค่ะแล้วก็เอานำรอบที่สามสิบสองมาหานะคะคือหนึ่งบวกสองแบบนี้นะคะได้สามปุ๊บเรานำมาบวกกับเลขหนึ่งคงที่ที่สูตรเราให้มานะคะเป็นหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่แบบนี้นำสี่มาตั้งค่ะพอหาได้เอาสี่มาตั้งนับเพิ่มเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า หกตัวแบบนี้ค่ะนำมาแทงเลยค่ะรอบที่สามสิบสามผลออกเจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ค่ะเลขเจ็ดนะคะที่เราต้องการมีไหมคะ มีนี่นะคะก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเดินดีไหมคะทุกคน อืม และกำไรดีมากด้วยพวกปักๆเนี่ยกำไรดีมากค่ะ อ่ะ แปดบวกเจ็ดรอบสุดท้ายแล้วค่ะบวกกับหนึ่งคงที่นะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใช้เลขด้านหลังนะคะก็คือหกมาตั้งนับเพิ่มค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแบบนี้นะคะพอได้เลขปุ๊บก็นำไปแทงรอบที่สามสิบสี่นะคะรอบที่สามสิบสี่ผลออกสี่ สอง สาม เก้า เก้าแบบนี้นะคะ อ่ะเก้าที่เราต้องการคือเลขเก้านี้นะคะก็บวกไปหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ค่ะก็เดินถ้าสมมติว่าใครจะไปเล่นต่อก็เอาไปเทส ก่อนนะคะแล้วก็เริ่มเล่นได้เลยค่ะ อันนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดอ่า มีทั้งหมดสิบเจ็ดรอบนะคะแต่เราแทงไปสิบหกรอบเราหลุดหนึ่งรอบแสดงว่าเราหลุดหนึ่งรอบคือสามร้อยบาทนะคะแล้วก็เข้าไปสิบห้ารอบใช่ไหมคะสิบห้ารอบรอบละหนึ่งร้อยห้าสิบแสดงว่าหลุดหนึ่งร้อยเอ่อหลุดหนึ่งรอบ อ่าเราเสียไปสามร้อยบาทแล้วก็เราได้มาสิบห้ารอบใช่ไหมคะรอบละหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ พอหักกับเสียไปแล้วเราจะอยู่ที่เราจะได้กำไรนะคะ ได้กำไรที่เราเล่น สูตรนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะนี่นะคะทุนเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้คือเรามาหักแค่ ที่เราเล่นนะคะ ทุนเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเรายังทุนเราก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะนี่ก็คือกำไรที่เราได้นะคะจากสูตรวันนี้นะคะอันนี้คือแอดเล่นห้าบาทนะคะสำหรับใครที่จะเล่นน้อยกว่านี้มากกว่านี้ก็แล้วแต่ ความพึงพอใจที่ทุกคนจะเล่นด้วยนะคะดู ดูสูตรไปแล้วก็เทสไปนะคะ ถ้าสูตรนี้หลุดปุ๊บเปลี่ยนสูตรทันทีเลยนะคะ อย่าเอาสูตรนี้เล่นทั้งวันนะคะ มัน แปรเปลี่ยนได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ หวยมันไม่แน่ไม่นอนเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นแค่แนวทางแบบให้ทุกคนได้เอาไปใช้ปรับใช้ดูแค่นั้นเองนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ใครที่ดูจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวแอดจะหาสูตรใหม่ๆมาให้ทุกวันนะคะ ถ้าแอดมีเวลา จะพยายามหาสูตรดีๆมาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ